2ความลับที่ทำให้ต้นยางผลผลิตเพิ่ม และช่วยลดการใช้แรงงานในการกรีดยางได้ เพื่อนๆหลายคนค่ะ มีปัญหาว่าแรงงานกรีดยางที่มีฝีมือดีหายาก มีสวนยางอยู่เยอะ แต่ทำยังไงถึงจะให้คนงานที่เรามีอยู่แล้ว สามารถที่ไปกรีดยางแปลงอื่นได้ เพื่อที่จะไม่ต้องเสียต้นยางไว้ค่ะ จะพักต้นยางไว้ก็เสียดาย และต้นยางที่มีอยู่ผลผลิตก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสวนยางที่ใกล้โค่นจะทำอย่างไร วันนี้ครูพิศมัยมีคำตอบค่ะ สามารถที่จะตามครูพิศมัยได้นะคะ ในสวนยางใกล้โค่นนะคะเขาก็เป็นสวนยางที่จะกรีดยางหน้าร่างไม่ได้แล้ว เพราะหน้ายางหน้าร่างแทบจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะกรีดได้ก็คือไปกรีดยางหน้าบน หรือว่ากรีดยางหน้าสูง เราก็จะมีการทั้งการกรีดซอย หรือการกรีดใช้มีดเจ๊บงก็คือถ้าง่ายๆ คือกรีดคว่ำมีดลงมานะคะ ในการที่เราจะแบ่งรอยกรีดเราก็แบ่งรอยกรีดเหนือรอยกรีดเดิมที่เรากรีดอยู่ แล้วก็แบ่งหน้ายางสัก3หน้าหรือ4หน้า อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของต้น แล้วก็ทำมุม 45 องศาค่ะ เวลาที่เราที่จะเพิ่มผลผลิตยางได้ เราก็สามารถที่จะใช้สารเคมีเร่งน้ำยางค่ะ ที่เรียกว่าเอทิพอนเขาจะมีความเข้มข้นอยู่หลายความเข้มข้นค่ะ และแต่ว่าในท้องตลาดเท่าไหร่ ก็จะมีตั้งแต่ 2.5% 5% 10% หรือที่เขาใช้กับสับปะรดก็คือ 52% อันนี้เราสามารถนำมาเจือจางได้ค่ะ ความเข้มข้นที่ใช้กับยางใกล้โค่นจะอยู่ที่ 2.5 ถึง 5% ค่ะ สามารถใช้ได้ และจำนวนครั้งที่ใช้ก็จะอยู่ประมาณทุกเดือนค่ะ เพราะว่าฤทธิ์ในการที่จะออกฤทธิ์ของสารเคมีเร่งน้ำยางอยู่ที่ 21 วันค่ะ และเราใช้ทุกเดือน อันนี้ก็จะไม่เป็นการที่ไปทำให้ต้นยางเราโทรมมากเกินไปค่ะ เพราะว่าการวางแผนต้นยางที่จะโค่นนะคะ เราวางแผนไว้สัก 3 ปีถึง 5 ปีก่อนที่จะโค่นค่ะ เก็บน้ำยางกับเขาให้มากๆก่อนค่ะ อันนี้เป็นความลับที่ครูพิศมัยนำมาให้นะคะ เพราะก็มี2ความลับค่ะที่จะช่วยในการเพิ่มผลผลิตได้ อันแรกก็คือทำให้น้ำยางไหลได้เร็วและก็นานด้วยค่ะ เพราะว่าไปดึงน้ำจากเซลล์ต่างๆ เข้าไปในท่อน้ำยางค่ะ ด้านที่2ก็คือช่วยการเพิ่มการสังเคราะห์น้ำยาง โดยที่เปลี่ยนน้ำตาลซูโครสให้เป็นน้ำยางค่ะ ก็เลยทำให้ผลผลิตน้ำยางออกมามากค่ะ อันนี้เป็นความรู้ดีๆที่ครูพิศมัยนำมาให้นะคะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรดเพื่อที่จะมาดูได้ง่ายๆค่ะ และถ้าใครสนใจนะคะ อยากรู้ลึกรู้จริง ครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง เพื่อให้ผลผลิตยางเพิ่มค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาโรงเรียนได้ค่ะ โดยเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดที่ลิงก์หรือว่าที่ข้อความส่งมาว่าสนใจค่ะ ครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาในฟังในคลิปนี้นะคะ รีบเลยค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพงค่ะ